คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้น เด็กที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาดนะครับ ด้วยความหวังดีจากช่อง ไรอันคิง นะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไรอันคิง นะครับ เราก็มาปั่นอาแปะเหมือนเดิมครับทุกคนอยู่กับลูกรักของเรานั่นเองนะครับนะกับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ bonus time นั่นเองนะครับอ่ะทุกคน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนเห็นไหม อ่ะโอเคนะ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าผมบอกแล้วว่าเกินเจ็ดสิบผมจะเล่นนะครับแล้วก็ bonus time นะครับนะก็คือกลุ่มแจ้งเตือนเวลาในการเล่นเกมนั่นเองนะครับนะใครได้ใครเสียยังไงก็จะส่งมาในกลุ่มนะพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนั่นเองนะครับแต่ก็ คือง่ายคือเป็นกลุ่ม เอ่อพูดคุยนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มโอกาสให้กับเรานั่นเองนะครับทั้งศูนย์เปอร์เซ็นต์และก็ bonus time นะครับแต่ก็ขอไว้ก่อนนะครับว่ามันไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน นะวันนี้ก็ มาปั่น
อีกแล้วลุย
อาแปะนะครับ งบไม่เยอะนะคนรอบนี้นะครับผม เดี๋ยวลองมาปั่นแบบงบน้อยๆบ้างนะครับ ปกติคือจะมาหลักพันตลอดไงแต่รอบนี้ผมก็ มาแบบงบน้อยๆบ้างนะครับนะงบสามร้อยนะครับ โอ้ยรู้ทำไมรู้สึกปวดท้องวะ โอ้ย ไป ก็อย่างที่บอกนะครับทุกคนนะเออ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับหากว่ามันต่ำกว่าเจ็ดสิบเนี่ยผมก็จะไม่เล่นนะครับนะผมคือเอาความชัวร์ดีกว่านะทุกคน ให้เจ็ดสิบขึ้นนะครับผมถึงจะเล่นนะครับ ไปเราสิบหกคูณสิบหก นะครับผมขอสิบหกคูณสิบหกแล้วก็ไปเล่นเลยเลยครับไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนหรือว่ากลุ่ม bonus time เนี่ยคือมัน มันเป็นแนวทางแล้วก็เพิ่มโอกาสคือว่าเราเออ ควรเล่นดีไหมหรือไม่ควรเล่นนะครับนะว่า ช่วงนี้นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่ที่เท่าไหร่ bonus time มีไหมนะครับก็จะมาดูหรืออาจจะเป็นช่วงนอกเวลา bonus time แต่หากว่าเราอยากจะเล่นทุกคนเราก็ไปดู ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เออว่าเปอร์เซ็นต์มัน มันเกินเจ็ดสิบไหมทุกคนนะหากว่าเกินเราก็เล่นนะครับหากว่ามันมันต่ำกว่าเจ็ดสิบผมไม่แนะนำว่าไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับ นี่ คืนนี้ซื้อไปร้อยห้าสิบทุกคนนะ ตอนนี้คือเราได้กำไรเท่าหนึ่งแล้วนะครับ เนี่ย อีกแปดหมุนอ่ะ ดูอ่ะว่ากำไรเท่าไหร่ อืม คือถ้าผู้ชมมีเกมแนะนำเกมอื่นมั้งไหมทุกคน <laughs> คือผม ผมรู้สึกว่าอยากจะไปเกม อยากจะลองเล่นเกมอื่นบ้างนะครับ แล้วผมตั้งใจว่าจะไปเกมนู้นทุกคน เกม เกมสาม สามเกมอ่ะ มีเกมงัว เกมเสือ เกม เกมหนู เออ สามเกมนั้นนะ ผมว่าจะไปเล่นนะครับ สักรอบ ไปลองดู ไม่ได้ไปลองนานแหละ ไอเกมที่มันคล้ายๆกันสามเกมมาทุกคน เออ ฟอร์จูน ฟอร์จูน ทั้งหลาย เกมหนู เกมงัว แล้วก็เกมเสือทุกคนนะ จบไปทุกคนได้มาหกร้อยยี่สิบแปดบาทนะครับ ถือว่าได้กำไรนะครับ เพราะเราซื้อไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะ โอเคผมขอเพิ่มเบ็ดแล้วก็ซื้อแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเอากำไรมาซื้อก็แล้วกันนะครับนะ คืออย่างน้อยผมเก็บไว้ เก็บทุนไว้อะ อ่ะ ถึงแม้ว่าเกินไปนิดนึงก็ไม่เป็นไรทุกคนนะ เกินไปสามบาท <laughs> งบสามร้อยเองนะครับ ก็ถือว่าเอากำไรมาซื้อนะครับทุกคน ว่าเราเราไม่จำเป็นต้องเพิ่มเบ็ดเป็นสิบก็ได้ หรือว่าเราจะซื้อเบ็ดห้าบาทต่อ เบ็ดสามบาทต่อก็ได้นะครับทุกคน เออ เราผมแนะนำให้ค่อยไปดีกว่านะ แต่นี่คือผม ถ้าผมเล่นอย่างนั้นอ่ะ โอ้โห คลิปผมเลยคลิปยาวแน่ <laughs> ผมก็เลยเพิ่มเบ็ดให้มันสูงเลยดีกว่า เอากำไรมาซื้อเลยดีกว่านะครับนะ อ่ะ ก็สิบสี่ เอ้ย สิบหกคูณสิบหกก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิม อ่ะ เบ็ดสิบนะครับ รอบเมื่อกี้เบ็ดสาม รอบนี้เป็นเบ็ดสิบนะครับ ก็อย่างที่บอกไปทุกคนนะ หมุนนะหมุนก็ไม่ต้องเยอะนะครับทุกคน แล้วเราเล่นนะไม่ต้องเบ็ดสูงก็ได้นะครับ เล่นเบ็ดต่ำๆแล้วก็ค่อยๆเก็บไปนะครับ ได้กำไรนิดกำไรหน่อยก็ยังดีนะครับทุกคน ดีกว่าเสียนะครับโอเค เก็บไปทุกคนนะ เก็บไปเรื่อยๆครับโอ้โห อังเปาแต่สองทุกคน อุ้ยปวดท้องว่ะเฮ้ย อ่ะทุกคน โอเค ได้ทุนคืนแล้ว อืม นะครับ ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ห้าร้อยหกสิบแปดแล้วทุกคน อีกสี่หมุนนี้หากำไรนะครับ มาหา โอ้โห ห้าร้อยว่ะ มาดิ มาดิเฮ้ย เฮ้ย หัวมังกรมาทุกคนนะ สองหมุนสุดท้าย ชิงฉับไปครับ ต่อด้วยประทัดครับทุกคน คิวเซลแรก โอ้ ไม่เป็นไร สองร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ หมุนสุดท้ายทุกคน หมุนสุดท้าย โอ้โห ประทัดมา สามร้อยแปดสิบสี่ ต่อด้วยหัวมังกรอีก สามร้อยยี่สิบ ต่อด้วยคิวครับ ชิงฉับไหม โอ้ มาตอนท้ายทุกคน เจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะครับ ก็ถือว่าจบนะ แปดสิบ สิบหกคูณสิบหก นะครับทุกคน ได้มา สองพันเจ็ดสิบสอง บาท กำไรอยู่ที่พัน หนึ่งพันห้าร้อยนะครับนะ โอ้โห อ่ะ สรุปโดยรวมนะครับทุกคน งบ สามร้อย นะครับ ได้มาทั้งหมด สองพัน กำไรนะ กำไรตีกำไรไปเลย สองพัน นะครับ โอ้โห งบ สามร้อย ได้มา สองพัน ทุกคน ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับนะ สำหรับ bonus time รอบนี้ แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับเมื่อกี้ อ่ะ โอเคครับทุกคนนะ สอบถามเพิ่มเติม เก็บกลุ่ม bonus time แล้วก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิงก์แรกใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถทักมาพูดคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้นะครับ ยินดีครับปรึกษานะครับทุกคน อ่ะ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ ผมรู้สึกไม่ไหวแล้วครับ ปวดท้องนะไม่ใช่อะไร ไม่ไหวแล้วทุกคนนะ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะครับ อยากให้ทำ อยากให้ทำเกมไหนก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ โอเค ไปละ ไม่ไหวแล้ว
I close my eyes,